นี่คือแม่น้ำยาลูซังโปที่กลับคืนสู่สภาพเดิมด้วยระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา สถานีรถไฟ 17 แห่งถูกสร้างขึ้น ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลของสถานีรถไฟเฉลี่ยสูงกว่า 3,500 เมตร รถไฟลาซาหลิงจือที่เชื่อมโยงกันนั้นลอดผ่านแม่น้ำ 16 ครั้งทำให้ทิเบตเข้าสู่ยุครถไฟหัวกระสุน คลิปวิดีโอนี้ถ่ายเมื่อวันที่เปิดเดินรถไฟลาซาหลิงจือที่สถานีรถไฟก้งกา นั่นคือจายังลั่วจูอายุ 11 ขวบเพิ่งเคยเห็นรถไฟเป็นครั้งแรกวันนี้ทั้งหมู่บ้านตื่นเต้นเหมือนกับจายังลั่วจู
第一次见到复兴号的时候，我兴奋地摇起屁股打招呼。我跟我的小朋友一起跟火车赛跑，觉得很高兴，也觉得很刺激。以后就可以坐着它去拉萨玩。
เรื่องที่ว่าน่าจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ใน 10 ปีนี้ล้วนกลายเป็นเรื่องจริง ที่ภูเขาซูจิลาความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 4,700 เมตร ในแต่ละปีจะมีหิมะตกมากกว่าครึ่ง เดินทางจากตรงนี้ในหุบเขาลึก เครื่องขุดดักหิมะฮาร์ดร็อกรหัสเฉียยู่เซียนเฟิงที่ผลิตวิจัยด้วยจีนเองได้ทำงานที่นี่มากกว่าครึ่งปี
准备掘进。花岗岩地层岩石确实是很硬很硬，进度每天也就是5米左右吧。
ความหนาวเหน็บ ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลสูง สภาพทางธรณีวิทยาพิเศษ นี่คือโครงการรถไฟที่มีความท้าทายยากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ 10 ปีที่ผ่านมา อุปกรณ์ระดับแนวหน้าเหมือนเครื่องขุดดักหิมะฮาร์ร็อกเฉียยู่เซียนเฟิงได้วิจัยผลิตออกมา ถูกนำมาใช้ในภารกิจสุดลำบาก ในภาคกลางและภาคตะวันตกจำนวนเครื่องขุดดักหิมะฮาร์ร็อกได้เพิ่มขึ้นเกือบ 8 เท่าเมื่อเทียบกับปี 2014 ตามระบบพิกัดอัจฉริยะของอุปกรณ์ทุกเครื่อง เราได้หาตำแหน่งของอุปกรณ์วิศวกรรมเหล่านี้ในแผนที่เจอได้หมด เทือกเขาเหิงต้วน เทือกเขาเนียนชิงถังกุลา เทือกเขาฉีเหลียน ล้วนเคยเป็นภูเขาที่ยากจะพิชิตในอดีต เป็นสถานที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ในเครือข่ายการคมนาคมของจีน 10 ปีมานี้จีนได้ใช้ความมั่นใจและความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อนเดินหน้าสู่พื้นที่ที่ดูเหมือนจะเข้าไม่ถึง เร่งการครอบคลุมเครือข่ายการคมนาคม ในทะเลทรายโกบีที่เวิ้งว้าง ทางรถไฟวงแหวนทะเลทรายสายแรกของโลกที่มีความยาว 2,712 กิโลเมตร ได้ปิดล้อมทะเลทรายทากรามากัน หินทรายไม่เป็นสิ่งที่กีดขวางการเดินทางอีกต่อไป ในมณฑลกุ้ยโจวที่มีชื่อเสียงด้วยลักษณะภูมิประเทศแบบคาส สะพานที่มีรูปร่างต่างกันเกือบ 20,000 แห่ง ได้ตัดแปลงพื้นที่ขรุขระกลายเป็นที่ราบสูงทางด่วน โดยมณฑลกุ้ยโจวจะกลายเป็นมณฑลแห่งแรกในภาคตะวันตกที่มีรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่านทุกเมือง 10 ปีมานี้กว่า 50,000 หมู่บ้านได้มีรถประจำทางวิ่งผ่าน 10 ปีมานี้ระยะทางรถไฟในภาคตะวันตกทะลุ 60,000 กิโลเมตร คิดเป็น40%ของประเทศ นี่คือบรรยากาศช่วงการขนส่งช่วงตรุษจีนเมื่อ 10 ปีก่อน แรงงานชาวกวางซีที่ทำงานในต่างมณฑลหลายล้านคนชุมนุมกันเป็นกองทัพรถจักรยานยนต์พากันกลับบ้านนับพันลี้เพื่อฉลองปีใหม่ เวลานี้กองทัพรถจักรยานยนต์ได้กลายเป็นประวัติศาสตร์
一天十几趟列车回家，想回就回。
3、4个小时就到家了，感觉现在回家的路又幸福又舒心。
10 ปีมานี้ ชาวจีนไม่เคยหยุดความมุ่งมั่นที่จะขจัดความยากลำบาก ในภูเขา แม่น้ำ ในชนบท ทุรกันดาร ทะเลทรายโกบี ได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์มนุษย์จำนวนมาก ทำให้พื้นที่ปิดและตัดขาดในอดีต ได้เชื่อมกับเครือข่ายการคมนาคมมากขึ้น ในขณะที่สัญจรไปมา ผู้คนจำนวนมหาศาลแสวงหาและบรรลุความฝัน